ฟ้าเหนือกรุงมอสโกดูเหมือนจะต่ำลง แสงไฟจากเสาไฟข้างถนนกระพริบ เหมือนจะเตือนถึงบางสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น พันตำรวจโทอเล็กเซย์ วีโซสกี้ ยืนนิ่งอยู่กลางตรอกแคบ หาหะ ลมหายใจของเขาเป็นไอขาวในอากาศหนาวจัด เสียงไซเรนไกลๆดังก้องเข้ามาในซอย แต่ที่นี่ มีเพียงเสียงหยดเลือด หยด แล้วก็หยด จากร่างหญิงสาวในเสื้อโค้ทแดง ที่นอนคว่ำหน้าอยู่ในกองขยะ ดวงตาของเธอยังเปิดกว้าง เต็มไปด้วยความกลัว และความตาย กลิ่นเลือดคละคลุ้ง ผสมกับกลิ่นขยะเปียกและกลิ่นเหล็กเป็นสนิม อเล็กเซย์ก้มลง เอาปลายนิ้วแตะคราบเลือดที่ยังอุ่น จากนั้นเขามองไปยังผนังตึกด้านข้าง รอยเลือดเป็นทางลาดยาว เหมือนใครบางคนถูกลากมาที่นี่ เขาหยิบไฟฉายขึ้นมา ส่องไปตามแนวรอยเลือด มือของเขาสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะความรู้สึกบางอย่างในอก สัญชาตญาณนักสืบบอกเขาว่า นี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา เสียงบางอย่างแว่วมา เบาๆจากชั้นบนของตึกร้างด้านข้าง เสียงรองเท้าครูดกับพื้นไม้เก่า ช้า หาหะ สม่ำเสมอ แต่ไม่ใช่เสียงเดินของคนปกติ เขาหันไปทันที สายตากระทบกับเงาดำ เงานั้นยืนนิ่ง ไม่ขยับ อเล็กเซย์ยกปืนขึ้น หัวใจเต้นแรง เสียงเต้นของหัวใจดังก้องในหู เงานั้น เริ่มเดินลงบันได เสียงไม้แห้งลั่นดัง ทีละขั้น ทีละก้าว เขายกไฟฉายขึ้นส่อง สิ่งที่เขาเห็น ทำให้เขาชะงัก ชายคนหนึ่ง เปลือยท่อนบน เต็มไปด้วยรอยแผลและรอยสัก สายตาของเขา ว่างเปล่า ไร้ความรู้สึก เหมือนคนที่ไม่มีจิตใจ และในมือของเขา มีของบางอย่าง บางอย่างที่เปื้อนเลือด และยังหยดอยู่ กลิ่นเลือดใหม่ สด เข้าจมูกอเล็กเซย์ เขาไม่กระพริบตา นิ่ง เล็งปืนตรงไปยังชายคนนั้น หยุดตรงนั้น เสียงของเขาแข็ง แต่มีรอยสั่น ชายคนนั้นยิ้ม รอยยิ้มเล็กน้อย แต่ไม่ใช่รอยยิ้มของคนธรรมดา มันบิดเบี้ยว เหมือนคนที่สนุกกับความตาย เขาเอียงหัวเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังเสียงบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน พวกเขาสั่งให้ฉันทำ เขาพูดเสียงแผ่ว ดวงตาจ้องอเล็กเซย์ ไม่กระพริบ อเล็กเซย์ขยับก้าว หนึ่งก้าว สองก้าว พื้นไม้ใต้เท้าลั่นดัง เสียงสะท้อนเข้าผนังปูนร้าว ใครสั่ง เขาถาม นิ้วแตะไกปืนเบา หาหะ ชายคนนั้นหัวเราะเบา หาหะ เสียงหัวเราะแหบ เหมือนลมพัดผ่านกระดูก แม่ เขากระซิบ อเล็กเซย์ขมวดคิ้ว กลิ่นเลือดเริ่มแรงขึ้น จากในมือของชายคนนั้น เขายกของในมือขึ้น ให้เห็นชัด หาหะ ตุ๊กตา ไม่มีหัว เปื้อนเลือดสด อเล็กเซย์กลืนน้ำลาย คอแห้ง มือเริ่มสั่น ในวินาทีนั้นเอง เงาอีกเงาหนึ่ง โผล่ออกจากมุมมืดด้านหลัง เร็ว ไร้เสียง ใกล้เข้ามา อเล็กเซย์หันขวับ ทันได้เห็นประกายเหล็กแวววับ เสียงมีดฟัน เฉียดแก้มของเขา เฉือนเนื้อเป็นทางยาว เลือดอุ่น ไหลลงคอเสื้อ อเล็กเซย์กัดฟัน ถอยหลังกรูด เงานั้นพุ่งตาม แขนมีแผลเก่า ดวงตาแดงฉาน และมัน ไม่ใช่คนเดียวกันกับคนถือหัวตุ๊กตา เขาไม่ได้เจอฆาตกรแค่คนเดียว แต่มันมีมากกว่า มากกว่าที่เขาคิดไว้มากนัก เสียงหัวใจของอเล็กเซย์ ดังรัว เหมือนกลองสงครามในอก เขายกปืน ยิงออกไปทันที เปรี้ยง กระสุนเจาะเข้าที่หัวไหล่ของเงานั้น มันสะดุด แต่ไม่ล้ม มันร้อง เสียงแหลมสูง ไม่เหมือนเสียงมนุษย์ คล้ายสัตว์บาดเจ็บ อีกคนชายที่ถือหัวตุ๊กตา หัวเราะเสียงดังขึ้น บ้าคลั่ง เหมือนเสียงจากนรก แกไม่เข้าใจ เขากรีดร้อง มันอยู่ใต้เมืองนี้ อเล็กเซย์ถอย หลังชิดกำแพง เหงื่อเย็นไหลจากขมับ ไฟฉายส่องไปทั่ว แสงวูบวาบ สะท้อนตาของอะไรบางอย่างในมุมมืด อีกเงาหนึ่ง ปรากฏขึ้น สูง ผอม ข้อมือมีตราสัญลักษณ์ประหลาด เหมือนลัทธิ ร่างนั้นเดินช้า หาหะ ลากโซ่ยาวที่มีตะขอเหล็กปลายแหลม เสียงมันครูดไปกับพื้นซีเมนต์ เหมือนเสียงกรีดร้องของวิญญาณ อเล็กเซเริ่มหายใจถี่ หัวหมุน กลิ่นเลือดกับกลิ่นสนิมปะทะจมูก เขารู้ทันที นี่ไม่ใช่คดีธรรมดา ไม่ใช่อาชญากรรมที่มีเหตุผล นี่คือบางสิ่ง ลึกกว่า มืดกว่า เขาเหลือบมองไปที่ศพหญิงสาว แล้วเห็นว่า มันขยับ นิ้วมือของเธอ กระตุกเบา หาหะ เลือดหยดใหม่ซึมออกจากแผลเดิม อเล็กเซเบิกตากว้าง นี่ไม่ควรเกิดขึ้น เธอตายแล้ว แต่ตอนนี้ เธอกำลัง ยกหัวขึ้นช้า หาหะ ริมฝีปากของเธอ ขยับ ไม่มีเสียง แต่เขาอ่านได้ ชัดเจน หนีไป ก่อนที่เงาด้านหลังเธอ จะโผล่ขึ้นอีกครั้ง และลากร่างของเธอกลับเข้าไปในความมืด อเล็กเซชะงัก มือยังจับปืนแน่น แต่ปลายนิ้วยังเย็นเฉียบ เขาพยายามกลืนน้ำลาย คอแห้ง เหมือนกลืนเศษกระจก ไฟฉายในมือเริ่มสั่น แสงมันกระตุก เหมือนจะดับลงทุกเมื่อ เสียงลากโซ่ยังคงอยู่ ใกล้เข้ามา ใกล้ขึ้นทุกวินาที เขามองไปรอบตัว ไม่มีทางหนี ไม่มีทางออก ตึกนี้เหมือนกลายเป็นกับดัก เหมือนมัน สร้างมาเพื่อกักเขาไว้ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากเพดาน เหมือนเสียงคลาน ตะขาบเหล็กจำนวนมาก อเล็กเซเงยหน้า ไฟฉายสะท้อนเงาสิ่งมีชีวิตยาว เกาะอยู่บนคานไม้ มันมีขา หลายขา มากเกินไปสำหรับสิ่งใดก็ตามที่ควรมีอยู่จริง ดวงตาของมัน หลายดวง แวววับในความมืด ทั้งหมดจ้องมาที่เขา ชายที่ถือหัวตุ๊กตาหัวเราะเสียงสูงอีกครั้ง พวกเขาตื่นแล้ว อเล็กเซตะโกน ใคร แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงกระซิบแผ่ว ราวกับคนหลายสิบคน พูดพร้อมกันจากใต้พื้น คำพูดไร้ความหมาย เหมือนภาษาที่ไม่มีอยู่ในโลกนี้ ร่างผอมสูงที่ถือโซ่ หยุดยืนห่างจากเขาไม่กี่ก้าว ใบหน้าไม่มีจมูก ไม่มีปาก มีเพียงผิวหนังย่นๆที่เคลื่อนไหวเบา หาหะ อยู่ หาหะ ก็มีเสียงแตก จากใต้พื้น กระเบื้องข้างเท้าอเล็กเซ ร้าว แล้วก็พัง มือขาวซีด ยื่นขึ้นมา คว้าข้อเท้าของเขาแน่น แรงมหาศาล ดึงเขาลง เขายิง ปัง ปัง แต่แรงดึงไม่หยุด พื้นแตกออก เหมือนปากยักย้าย เปิดกลืนเขาทั้งตัว และในเสี้ยววินาทีก่อนจะหายลงไป เขาเห็นมัน ใต้เมืองมอสโก โพรงลึก เต็มไปด้วยร่างเปลือย มือพันกัน ดวงตาจ้องขึ้น ทั้งหมด ตื่นขึ้นแล้ว อเล็กเซร่วงลง แรงกระแทกทำให้ปืนหลุดจากมือ ทุกอย่างมืด กลิ่นอับชื้น กลิ่นเลือดแห้ง กลิ่นความตาย เสียงหายใจดังรอบตัว แต่ไม่มีใครให้เห็น เขาขยับ แขนปวดแปลบ ไหล่ขวาหลุดจากเบ้า แต่เขายังมีชีวิตอยู่ พื้นเบื้องล่าง ไม่ใช่ดิน ไม่ใช่ซีเมนต์ มันนุ่ม เคลื่อนไหวเบา หาหะ เหมือนมีชีวิต เขาคลำหาไฟฉาย เจอ กดเปิด แสงไฟสว่าง ฉายไปยังพื้น อเล็กเซแทบอาเจียน เขากำลังนอนอยู่บนร่างคน หลายร้อยร่าง ซ้อนกัน บางร่างยังอุ่น บางร่างเน่าเปื่อย ทุกคนมีดวงตาเปิดกว้าง แต่ไม่มีใครพูด ไม่มีใครขยับ พวกเขา ถูกฝังทั้งเป็น เสียงแหลม เหมือนเด็กทารก ดังขึ้นจากมุมหนึ่ง เขาหันขวับ แสงไฟจับที่มุม มีเปลเด็ก เปลเหล็กเก่าไกวไปมาเองช้า หาหะ มีบางสิ่งอยู่ในนั้น ห่อตัวด้วยผ้าขาว มีเลือดซึมออกมาตามรอยเย็บ เสียงหัวเราะ แผ่วเบา จากด้านหลัง อเล็กเซหันกลับ แล้วพบมัน หญิงชรา ผมยาว ตาขาว ใบหน้าผุพังเหมือนรูปปั้นโบราณ เธอกระซิบ ขอบคุณที่พาอาหารมาให้พวกเขา เงาเริ่มเคลื่อนเข้ามา จากทุกมุมโพรง เสียงฝีเท้านับไม่ถ้วน ใกล้ ใกล้ ล้อมรอบเขา เขาเอื้อมไปหาไฟฉาย แต่มือหนึ่งคว้าแขนเขา นิ้วเย็นเฉียบ บีบแน่น และเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น ราวกับคาถาโบราณ ซ้อนกันนับร้อยเสียง ใต้ดินของมอสโก ไม่เคยเงียบ และคืนนี้ มันหิว อเล็กเซย์พยายามดิ้น แต่แรงจากหลายมือ กดเขาแน่นกับพื้น ร่างเปลือยเปล่ารอบตัว เหมือนมีชีวิต แขน ขา ถลายเข้าหาเขา รัดแน่น พันรอบร่าง แสงจากไฟฉาย หล่นอยู่ห่างออกไป ส่องให้เห็นดวงตานับร้อย จ้อ งอเขา ไม่กระพริบ เสียงหัวเราะของหญิงชรา เริ่มเปลี่ยน กลายเป็นเสียงร้องแหลม เหมือนกระจกแตกรอบหู เลือดจากเพดานโพรง หยดลงช้า หาหะ สีแดงสด เหมือนหยดเทียน จากเบื้องบน มีเสียงตะโกนแผ่วเบา ชื่อของเขา อเล็กเซย์ เป็นเสียงของแอนนา คู่หูของเขา เธอยังอยู่ด้านบน เขาพยายามส่งเสียง แต่ปากถูกมือบางสิ่งอุดไว้ นิ้วเปียก กลิ่นเน่าเหมือนเนื้อปลาตากแดด หญิงชรา เดินเข้ามาใกล้ เธอถือกล่องเหล็ก เต็มไปด้วยเข็ม และตาแก้ว เธอหยุดตรงหน้าเขา แล้วพูดว่า พวกเขาต้องการดวงตาใหม่เพื่อจะมองเห็นโลกมนุษย์อีกครั้ง มือขาวซีดอีกคู่ จับศีรษะเขาไว้แน่น บังคับให้เขามองขึ้น เข็มยาว ค่อย หาหะ เข้าใกล้เบ้าตาของเขา เขาสะบัด ร้องในลำคอ น้ำตาไหล ทันใดนั้น เสียงปืน ปัง มือที่จับเขา คลายออก แสงไฟฉายใหม่ สว่างวาบ แอนนา กระโจนลงมาในโพรง ปืนลูกโม่ในมือ ยิงใส่เงาทุกเงาไม่ยั้ง หญิงชรากรีดร้อง เสียงแตก เหมือนกระจกพันชั้นถูกกระทืบ แอนนายิงอีก ลากอเล็กเซขึ้น เลือดจากมือเขา ไหลริน แต่เขายังเห็น ยังหายใจ สองคน วิ่งหนีผ่านร่างเปลือย ผ่านเสียงกระซิบ ผ่านตาแก้ว โพรงใต้มอสโก เริ่มสั่น เสียงแตก เสียงพัง พวกเขา ยังไม่รอด แต่พวกเขา ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อเห็น ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เมืองนี้ ยังไม่ตาย อเล็กเซ มือยังสั่น เลือดแห้งเกาะตามแขน เขาพิงกำแพง หอบหายใจ กลางห้องสืบสวนของกรมตำรวจ แอนนา นั่งเงียบข้าง หาหะ ดวงตาของเธอ ยังจับจ้องที่ประตู เหมือนกลัวมันจะเปิดออกเอง พวกเขารอด แต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้บังคับบัญชา ฟังรายงาน แต่ไม่เชื่อ ไม่มีร่องรอย ไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครพบโพรงนั้นอีก ตึกที่พังลง กลายเป็นเพียงข่าวเล็ก หาหะ บอกว่า ถล่มเพราะโครงสร้างเก่า ไม่มีใครพูดถึง หญิงชรา เปลเด็ก หรือร่างเปลือยใต้ดิน อเล็กเซ ฝันถึงมันทุกคืน ตาแก้ว เข็ม เสียงกระซิบจากใต้พื้น บางคืน เขาตื่นขึ้น พบว่ามีรอยเลือด ไหลจากจมูกโดยไม่มีเหตุผล แอนนา ลาออกจากการเป็นตำรวจ เธอย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ไม่เคยติดต่อกลับมาอีก อเล็กเซ ยังคงนั่งอยู่ในมอสโก กลางเมืองใหญ่ แต่รู้ดีว่า สิ่งที่อยู่ข้างใต้ ยังเฝ้ามองขึ้นมา ผ่านท่อ ผ่านรอยร้าวของพื้นถนน และในเงามืดของสถานีรถไฟใต้ดินเก่า เขาได้ยินมันอีกครั้ง เสียงกระซิบ ค่อย หาหะ เรียกชื่อเขา อเล็กเซ ราวกับว่า เรื่องนี้ ยังไม่จบ และบางสิ่ง กำลังรอ เงียบ หาหะ อยู่ใต้เมืองนี้ตลอดมา